สวัสดีครับ Tn Homecarp นะครับ วันนี้ผมจะพามา modify บ่อของผมโดยการเสริม ในส่วนของน้ำตกนะครับ แล้วก็แต่งหินธรรมชาตินะครับ เลียนแบบธรรมชาติบริเวณช่องด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็เบื้องต้นผมก็ทำการสั่งหินเป็นหินฟองน้ำนะครับ แล้วก็หินกาบทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ ก็คือผมใช้เวลาเลือกหินอยู่นานพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หินเหลือนะครับ ก็คือเราต้องมีการวางแผนให้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครงบเหลือๆก็ซื้อมาเผื่อไว้ก็ดีนะครับ ของผมเนี่ยงบจำกัดเราก็เลยต้องทำให้มันประหยัดงบที่สุดนะครับ เบื้องต้นผมต้องการมีน้ำตกเล็ก ๆ มุมนี้นะครับ หันเข้าหาบ้าน นะครับ ผมก็ใช้ในส่วนของหิน เป็นหินกาบแผ่นใหญ่นะครับ เรียงต่อกัน 2 ชั้นนะครับ คือความต้องการของเราก็คืออยากได้แค่ชั้นม่านน้ำตกเตี้ยๆนะครับ จากนั้นเราก็ทำการวัดเอามาทาบวางดูตรงบริเวณขอบบ่อนะครับ ตรงมุมบ่อเนี่ยผมมีหัวเจ็ตหัวที่ 2 อยู่แล้วนะครับ ก็เลยต่อ เข้ากับน้ำตกได้ง่ายนะครับ จากนั้นเราก็ทำการวัดนะครับ ขีดพื้นที่นะฮะ เอาผ้าคลุมดินเทปรับพื้นตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาหินกาบแผ่นใหญ่เนี่ยวางเพื่อเป็นฐานน้ำตก จากนั้นเราก็จะทำการฉาบปิดนะฮะ
ซื้อชานมเข้าไปร้าน
ตรงนี้ผมก็ใส่กันซึมทุกขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ส่วนชั้นที่ 2 ของน้ำตกเนี่ยก็ทำการวัดเพื่อจะวางให้มันได้ระดับนะครับ แล้วก็เอาปูนยึดนะครับ จากนั้นบริเวณร่องน้ำด้านบนเนี่ยเพื่อที่จะเลี้ยงขังน้ำไว้ ให้น้ำมันไหลลงเนี่ยนะครับ ผมก็มีการวางแผนไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ในการเลือกหินกาบ นะฮะ แล้วก็เอาอิฐมอญนะครับ ก้อนเต็มเนี่ย ใส่วางลงไปกั้นขอบนะฮะ ด้านหลังไว้นะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมใส่กันซึมนะ ผมใส่กันซึมหมดทุกขั้นตอนนะครับ นี่ฮะ แล้วเราก็ทำการ วัดลงไป จากนั้นก็เอาหินฟองน้ำมาวางนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะเสียเวลานิดนึงนะฮะ ต้องช่วยกันดูหลายๆคนนะครับ ว่าแบบไหนมุมไหนจัดวางยังไงถึงจะสวยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยผมมีอิฐบล็อกเก่าๆเหลือจากทำบ่อนะฮะ ก็เอามาวางเป็นฐานด้านหลังนะครับ เพื่อวางต้นไม้ วางเป็นฐานประธานของตัวน้ำตกนะครับ คือไม่ได้เชื่อมเหล็กเพิ่มนะ ก็ใช้ของที่มีนะครับ ก็วางได้แบบนี้นะครับ นี่ฮะ พอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ แต่มันก็ยังอยู่ดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า ยังไม่ได้มีการใส่ สีเขียวใส่อะไรไปในหินฟองน้ำนะครับ หลังจากเราประดับต้นไม้ เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงจุดน้ำตกก่อนนะครับ นี่ฮะ ความต้องการของผมก็ต้องการแค่ม่านเล็กๆนะฮะ เป็นน้ำไหลดีกว่านะครับ นี่ครับ เป็นท่อหัวเจ็ตหัวที่2นะฮะ แล้วก็ใส่บอลวาล์วไว้1จุด ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ นี่ฮะ ม่านแรงน้ำของผมก็ไม่ได้แรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือฮวงจุ้ยก็คือน้ำต้องไหลเข้าหาบ้านนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ความต้องการของผมก็แค่นี้ จากนั้นผมก็ไปหาซื้อต้นไม้เล็กๆนะครับ แล้วก็มอสเพื่อทำการเอามาแปะกับหินฟองน้ำนะครับ เพื่อให้มีความเป็นธรรมชาติมากที่สุด เพราะว่าถ้าเป็นหินเปล่าๆเนี่ยกว่ามอสจะขึ้นคงใช้เวลานาน นะครับ ก็เลยไปซื้อมอส แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมดินเหนียว ซื้อมา2แผ่น นะครับ ก่อนจะเอาหินเอามอสไปแปะหินฟองน้ำเนี่ยก็เอาดินเหนียวมาทาทาทานะครับ แล้วก็เอามอสแปะได้ตามต้องการเลยนะครับ ว่าอยากแปะแบบไหนให้มันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ขั้นตอนนี้ก็แปะแปะแปะไปนะครับ ผมก็ซื้อมอสมา2ถาด ก็แปะได้พอดีเลยนะครับนี่ฮะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็แปะไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนเป็นหลุมหินฟองน้ำเนี่ย เราก็เอาต้นไม้เล็กๆใส่เพื่อให้ เพิ่มtexture นะครับในตัวหินฟองน้ำนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ดูเป็นมอสล้นๆเกินไป แต่ที่สำคัญถ้าจะเลี้ยงมอสแบบนี้เนี่ยนะครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยต้องมีหัวพ่นหมอก ไว้คอยให้ความชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ของผมก็ติดหัวพ่นหมอกไปเบื้องต้นประมาณ 5-6 จุดนะครับ ก็ลอง test run ดูนะฮะ เห็นไหมครับ หน้าตาก็จะเริ่ม มีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะฮะ เราก็จะจัดเป็นสไตล์สวนญี่ปุ่นผสมสวนป่านะครับ ตามงบประมาณแล้วก็ของเหลือใช้ในบ้านนะครับ ทั้งต้นไม้นะครับต่างๆ จากนั้นก็หาเป็นตัวทำควันตัวเล็กๆมาติด2จุดนะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำ background นะครับ เป็น ไม้ไผ่นะครับ เพื่อเพิ่มความเป็นญี่ปุ่นกันนิดนึง ก็เอามาล้างๆก่อนนะครับ ก็ตากให้แห้งแล้วก็ใส่น้ำยากันปลวกอะไรต่างๆเนี่ยแช่ให้เรียบร้อย แล้วก็ตัดให้พอดีกับขนาด แล้วก็มายึดนะครับ ยึดก็ยิงสกรูยึดกับเหล็กรั้วด้านหลังของผมเลยนะครับ หน้าตาเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมครับ เริ่มสวยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ฮะ จากนั้นผมก็จะเอาเป็นแลกเกอร์ด้านนะครับ ผมใช้เป็นแลกเกอร์ด้านเพื่อทาไม้ไผ่นะครับ ถ้าใช้เงาเนี่ยมันจะดูลิเกไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นแลกเกอร์ด้าน ก็เอามาทาเลยนะครับ ทาให้ทั่วเลยบนล่างหัวท้ายหน้าหลังทาไปเลยนะครับ นี่ครับ ทาไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลังจากทาเสร็จนะครับ ก็เรียบร้อยผึ่งให้แห้งนี่ฮะหน้าตาบ่อผมก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ติดเป็นหัวพ่นหมอกเพิ่มนะฮะบริเวณด้านบนของรั้วไม้ไผ่อีกประมาณ 5 จุด รวมแล้วประมาณ 10 11 จุด 12 จุดได้นะครับ นี่ครับ ดูตอนฉีดพ่นหมอกนะฮะมาดู feel กลางคืนกันบ้างนะครับ feel กลางคืนก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็มีการใส่ไฟสนามไป 2 จุด นะครับ ยิง สไลด์ไปตรง background ด้วยนะครับ ให้มันมีมิติของแสง ส่องไปที่กำแพงนะครับ ผมใช้เป็นไฟสนาม 12 โวลต์นะครับ เป็น DC นะครับ ก็ป้องกันไฟดูดด้วยนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยด้วย แล้วก็ในส่วนของโคมไฟญี่ปุ่นเนี่ย ก็ให้แสงอีก 1 จุด รวมแล้วบ่อผมก็จะมีแสงตรงนี้เนี่ย 3 จุดด้วยกัน นะครับ สังเกตดูครับมีความผ่อนคลายบรรยากาศญี่ปุ่นผสมผสานนะฮะ นี่ครับก็ตามงบประมาณของเรานะครับ สังเกตดูนะครับก็จะมีควันจาก เครื่องทำควันแล้วก็หัวพ่นหมอกนะครับก็ให้บรรยากาศที่เย็นสบายผ่อนคลายนะครับในมุมผ่อนคลายแบบนี้นะครับมุมโปรดของผมเลยนะครับก็ทำให้บ้านของเราเนี่ยดูสวยงามขึ้นเยอะเลยนะครับด้วยงบประมาณที่เรา control ได้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมด้วยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจติดตามเพจ Tn Homecarp อุดรธานีกันด้วยนะครับ